พม่าอาจจะเป็นประเทศที่อ้างอิงได้นะคะว่าจะเป็นประเทศที่ระดับผู้นำของประเทศได้รับรางวัลสันติภาพถึง2ท่านค่ะดิฉันหมายถึงองซานซูจีที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไปแล้วนะคะขณะนี้ประธานาธิบดีเต็งเส่งเตรียมที่จะรับรางวัลผู้นำที่ทำงานเพื่อสันติภาพเป็นรางวัลที่มอบโดย International Crisis Group ค่ะแต่การได้รับรางวัลครั้งนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายจากกระแสไม่ว่าจะเป็นนักเขียนพรรคการเมืองฝ่ายค้านและกลุ่มผู้นำชาติพันธุ์ภายในพม่าเองค่ะ โดยตามกำหนดนะคะ International Crisis Group ที่จริงประกาศตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะว่าจะมอบรางวัลสันติภาพให้กับประธานาธิบดีเต็งเส่ง โดยยกย่องการตัดสินใจที่เอาจริงเอาจังของผู้นำพม่าเพื่อปฏิรูปการเมืองและยกเลิกกฎหมายที่ปิดกั้นในหลายๆเรื่อง พิธีมอบรางวัลจะมีบุคคลในแวดวงระดับสูงไปร่วมงานนะคะอย่างเช่นผู้นำรัฐบาลตะวันตกนักการเมืองสหรัฐและผู้มีบทบาทสำคัญอย่างเช่นจอร์จ โซรอสงานนี้จะเป็นการระดมเงินทุนให้กับองค์กรพัฒนาเอกชนโดยบริษัทที่ไปร่วมงานต้องจ่ายเงินกันหลายหมื่นดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้ได้พบกับแขกผู้มีเกียรติค่ะอองมินรัฐมนตรีจะขึ้นรับรางวัลนี้แทนประธานาธิบดีเต็งเส่งรัฐบาลพม่ากำลังถูกวิจารณ์เรื่องการใช้กำลังทหารเข้าปราบปรามกลุ่มกบฏคะฉิ่นทางตอนเหนือ จนถึงขณะนี้มีประชาชนไร้ที่อยู่อาศัยนับแสนคนและมีรายงานคุกคามสิทธิมนุษยชนด้วย เบอร์ทิล ลินเนอร์ผู้สื่อข่าวที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับพม่าหลายเล่มบอกว่าการมอบรางวัลให้กับประธานาธิบดีเต็งเส่งเป็นการแสดงท่าทีที่ผิดที่ผิดทางของ ICG และก็คงจะลืมไปแล้วว่า ผู้นำพม่าได้รับการวางตัวให้เป็นผู้นำครั้งนี้เพราะพลเอกอาวุโสตันช่วยผู้บัญชาการทหารสูงสุด โดยกองทัพยังมีส่วนกำกับรัฐบาลอยู่ขณะที่กลุ่ม Human Rights Watch วิพากษ์ว่ารัฐบาลพม่ากำลังก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยกำจัดกลุ่มคนโรฮิงญาโดยไม่ยอมส่งความช่วยเหลือให้กับคนกลุ่มนี้